เฮ้ย เรื่องราวความวุ่นวายในดอนล้อมแรกแห่งนี้ เกิดขึ้นมาจากไอ้เรืองทั้งสิ้น
ไอ้เรืองมันเป็นใคร
มันคือขาใหญ่ของที่นี่
ไปเว้ย
เชื่อนะไม่ได้หลอกกัน คนอย่างฉันจริงใจกว่าใคร สิ่งที่เห็นกับตัวจริงไม่ค่อยตรงกัน
ใครหน้าไหนกล้าจับไม่ค่ะ
ฉันเอง
ดาวเรืองเร็วๆนี้
ไปฉันไปด้วย ผมเกือบเป็นห่อหมกมั้งรู้สึกตอนนั้น
หนูแบบ ขยะแขยงมากเลยค่ะ
แล้วมาหาไปพร้อมๆกันในเปิดกองวิกสามดาวเรืองบ่ายสองโมงครึ่งวันอาทิตย์ที่เจ็ดกรกฎาคมนี้
สนุกแน่นอนเชื่อหวยเรืองเถอะ